สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูเลยนะ วันนี้มาพบกันในเกม Black Desert Online นะคะ แล้ววันนี้เราก็มีกิจกรรมนะคะ จะมาบอกทุกคนนะ เป็นกิจกรรมที่กำลังจะหมดระยะเวลาลงแล้วนะคะ เราไปดูกันเลยนะว่าเป็นกิจกรรมอะไรนะคะ ไปเริ่มกันที่กิจกรรมแรกเลยนะ อาจารย์โรงเรียน Black Desert อนุญาตแล้วรางวัลเชื่อมต่อพิเศษ พบกับของขวัญเรียนจบสุดพิเศษของการบรรยายพิเศษต้อนรับฤดูใบไม้ผลิที่เจทีน่าเตรียมไว้ให้ตอนนี้ได้เลยระยะเวลาของกิจกรรมนะคะ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา ห้าทุ่ม ถึง สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา สี่ทุ่ม ห้าสิบเก้า นาทีเวลาไทยนะ มาดูกันนะคะว่าของขวัญจบการศึกษาจะมีอะไรบ้างนะคะ วันที่หนึ่ง ได้ห่อสารพัดประโยชน์ เจ็ด วัน ใช้งานทันทีที่ได้รับ วันที่สอง ได้พรของคาเมซิล เจ็ด วัน ใช้งานทันทีที่ได้รับ วันที่สาม หนังสือลับแห่งโอมูล เจ็ด วัน ใช้งานทันทีที่ได้รับ วันที่สี่ กิจกรรมกล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพการดำรงชีวิต สามวันที่ห้า กิจกรรมกล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพ ห้า วันที่หก กล่องยาเสน่ห์ลึกลับ รับไอเทมทั้งหมดนะคะ คือยาเสน่ห์ลึกลับของแอลลี่ และยาเสน่ห์ลึกลับของภูคานะ วันที่เจ็ด ได้ใบเพิ่มจำนวนกู้คืนอัญมณีหนึ่งครั้ง วันที่แปด ได้ห่อหินคอนที่ล้ำค่า วันที่เก้า ได้กล่องของขวัญชวนใจเต้น วันที่สิบ ได้กล่องระยิบระยับของช่างตีเหล็ก วันที่สิบเอ็ด ได้ห่อการเดินทางเรืองแสง วันที่สิบสอง ได้กล่องคัมภีร์โอมูลระดับสูงสุดวันที่สิบสาม ได้กล่องเลือกใบสัญญาจ้างสาวรับใช้ วันที่สิบสี่ ได้กิจกรรมกล่องชุดพรีเมียมแทนคำขอบคุณ วันที่สิบห้า ได้กล่องของขวัญชวนใจเต้นสองอัน วันที่สิบหก ได้กล่องระยิบระยับของช่างตีเหล็กสองอัน วันที่สิบเจ็ด ได้ห่อการเดินทางเรืองแสงสองอัน วันที่สิบแปด ได้อีโมติคอนผู้ดำอารมณ์ดี วันที่สิบเก้า ได้อีโมติคอนผู้ดำกำลังโหลด วันที่ยี่สิบ ได้กิจกรรมกล่องชุดพรีเมียมแทนคำขอบคุณนะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ด ได้กล่องเลือกขุยปีกสนธยา สามารถเลือกนะคะได้หนึ่งชนิดเท่านั้นเมื่อเปิดนะ ระหว่างปีกสนธยาสีทองและปีกสนธยาสีฟ้านะคะ ซึ่งกล่องเลือกขุยปีกสนธยาจะถูกลบในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ขณะปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะ ก็จะมีไอเทมที่แนะนำหลักๆเลยนะคะ วันที่เจ็ด ใบเพิ่มจำนวนกู้คืนอัญมณีหนึ่งครั้ง เมื่อใช้งานไอเทมดังกล่าวจำนวนการกู้คืนคงเหลือจะเพิ่มขึ้นหนึ่งครั้งไม่สามารถใช้งานได้หากจำนวนครั้งกู้คืนอัญมณีถึงจำนวนสูงสุดแล้ว จะทำการรีเซ็ตเมื่อเข้าสู่ระบบในวันที่หนึ่งมกราคมของทุกปี แม้จะไม่ใช้งานจำนวนกู้คืนอัญมณี สามารถกู้คืนได้ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง นับจากตอนที่อัญมณีถูกทำลาย อัญมณีที่ถูกทำลายในขณะที่ค่าอุปนิสัยตระกูลติดลบจะไม่สามารถกู้คืนได้นะ วันที่สิบแปด และวันที่สิบเก้า นะคะ เราจะได้อีโมติคอนผู้ดำอารมณ์ดี และอีโมติคอนผู้ดำกำลังโหลดนะคะ เขาจะมีภาพตัวอย่างให้เราดูนะ นี่คืออีโมติคอนที่ถูกสร้างโดยนักผจญภัยจากภูมิภาคไต้หวันฮ่องกงและมาเก๊านะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ด นะ กล่องเลือกขุยปีกสนธยานะคะ เขาก็จะมีภาพให้เราดูนะ เป็นปีกสนธยาสีทองนะคะ และปีกสนธยาสีฟ้านะคะ ซึ่งในเว็บไซต์นะคะเขาก็จะมีนะ เป็นตัวอย่างนะคะ ไอเทมในกล่องของขวัญชวนใจเต้น ไอเทมในกล่องระยิบระยับของช่างตีเหล็ก ไอเทมในห่อการเดินทางเรืองแสงนะ และไอเทมด้านในนะคะ ของกิจกรรมกล่องชุดพรีเมียมแทนคำขอบคุณนะคะ ซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะ เราก็ได้ทำไว้นะคะอย่างละเอียดเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ใส่ลิงก์นะคะไว้ในรูปตัว ไอ นะ ก็สามารถเข้าไปดูนะคะที่ครบถ้วนกว่านี้ได้เลยนะ อันนี้เราก็จะมาแค่สรุปนะคะ เดี๋ยวเราไปกิจกรรมต่อไปกันเลยนะ กิจกรรมต่อไปนะคะคือ รางวัลเชื่อมต่อรายวันพร้อมอากาศที่ชวนใจเต้นนะ เพียงเชื่อมต่อเกมก็สามารถรับรางวัลได้นะคะระยะเวลาของกิจกรรมนะ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา ห้าทุ่ม ถึง ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้า นาทีเวลาไทยนะคะ ในเว็บไซต์นะคะเขาก็จะมีรางวัลแนะนำเรานะ ก็จะมีกิจกรรมเหรียญตาชาคาทูโชติช่วง กิจกรรมกล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพ สาม กิจกรรมกล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพการดำรงชีวิต สาม และคำแนะนำเพื่อความอมตะนะคะ มาดูกันนะคะว่ารางวัลรายวันนะคะ เราจะได้รับอะไรบ้างนะ วันที่หนึ่งได้สะเก็ดแห่งเวทมนต์ห้าอัน วันที่สองได้สะเก็ดแห่งโยนาห้าอัน วันที่สามได้สะเก็ดไม้สามอันนะคะ วันที่สี่ได้สะเก็ดแห่งความทรงจำสิบอัน วันที่ห้าได้กิจกรรมตำราการดำรงชีวิตปิดผนึกเจ็ดวัน วันที่หกได้ปิ่นโตบาลังก์มหัศจรรย์ วันที่เจ็ดได้กิจกรรมเหรียญตาชาคาทูโชช่วงห้าอัน วันที่แปดได้กิจกรรมใบสนับสนุนของจอบันโกลินสองอัน วันที่เก้าได้กิจกรรมคัมภีร์เพิ่มค่าประสบการณ์ผ่านนะสิบชั่วโมงสามอัน วันที่สิบได้พลังม้าฝีเท้าจัดสองอัน วันที่สิบเอ็ดได้เซตอาหารสายลมแห่งสโตนเทล วันที่สิบสองได้กิจกรรมตำราการต่อสู้ปิดผนึกเจ็ดวัน วันที่สิบสามได้ตำราคำสั่งแห่งโชคหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีสองอัน วันที่สิบสี่ได้หนังสือเคล็ดลับของฟอรินสามอัน วันที่สิบห้าได้คัมภีร์เพิ่มอัตราการ drop ไอเทมสามอัน วันที่สิบหกได้กล่องน้ำหอมระดับสูงนะคะสามอันนะ จะมีน้ำหอมแห่งความกล้าหาญน้ำหอมแห่งความว่องไว น้ำหอมแห่งคาวนะคะ วันที่สิบเจ็ดได้กิจกรรมกล่องฝึกม้าฝีเท้าจัดล้ำค่านะ เราจะได้หอยโข่งลึกลับสีฟ้าสิบอัน ผลไม้ของเอนารอสสิบอัน หญ้าประกายเพลิงสิบอันนะคะ วันที่สิบแปดได้กิจกรรมขวดน้ำเต้าแห่งกำลังสามอัน วันที่สิบเก้าได้กล่องสำหรับการต่อสู้หรือชีวิต วันที่ยี่สิบกิจกรรมกล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพสาม วันที่ยี่สิบเอ็ดกิจกรรมเหรียญตาชาคาทูโชช่วงห้าอัน วันที่ยี่สิบสองอุปกรณ์ซ่อมแซมการทำอาหารของบามาโลโฮนาระดับสูงสุด วันที่ยี่สิบสามอุปกรณ์ซ่อมแซมการแปรธาตุของโลเมลุนระดับสูงสุด วันที่ยี่สิบสี่กิจกรรมคำแนะนำแห่งโชคชะตาสามอัน วันที่ยี่สิบห้ากิจกรรมคำแนะนำของความปลอดภัยสามอัน วันที่ยี่สิบหกกิจกรรมคำแนะนำของความทรงจำสามอัน วันที่ยี่สิบเจ็ดกิจกรรมคำแนะนำเพื่อความอมตะสามอัน และวันที่ยี่สิบแปดนะคะ ก็ได้กิจกรรมกล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพการดำรงชีวิตสามนะคะ ซึ่งนะคะไอเทมที่สามารถแลกเปลี่ยนด้วยกิจกรรมเหรียญตาชาคาทูโชติช่วงนะคะเราสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะที่รางวัลแล้วก็เข้าไปที่รวมทรัพย์สินนะคะก็จะขึ้นมาเลยนะกิจกรรมเหรียญตาชาคาทูโชติช่วงนะคะแล้วเราก็สามารถดูได้เลยว่าเรามีกี่เหรียญนะคะแล้วก็แลกอะไรออกไปได้บ้างนะ ซึ่งรางวัลเชื่อมต่อรายวันพร้อมอากาศที่ชวนใจเต้นนะคะเขาจะอยู่ใน รางวัลเช็คชื่อเข้าเกมนะคะแล้วก็อยู่ในหมวดที่รางวัลเช็คชื่อเข้าเกมเลยนะคะก็สามารถดูได้เลยนะว่าเราเช็คมาถึงวันที่เท่าไหร่แล้วนะคะ ส่วนกิจกรรมอาจารย์โรงเรียน Black Desert อนุญาตแล้วรางวัลเชื่อมต่อพิเศษนะคะเขาจะอยู่ในรางวัลเช็คชื่อพิเศษสงกรานต์นะคะก็สามารถเข้ามาดูได้นะ กิจกรรมต่อไปนะคะที่กำลังจะหมดระยะเวลานะคะคือกิจกรรมจัดส่งม้าราชวังฝึกสัตว์ไปกับดอกไม้ไร้ความทรงจำสองเท่า ระยะเวลาของกิจกรรมนะคะ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด หลังหรือก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะคะ Hot Time ค่าประสบการณ์พาหนะและฝึกสัตว์เติบโตอย่างรวดเร็วไปกับ Hot Time ฝึกสัตว์นะคะค่าประสบการณ์พาหนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าประสบการณ์ฝึกสัตว์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำการจัดส่งม้าราชวังดูสิรับดอกไม้ไร้ความทรงจำสองเท่าและกิจกรรมใบจัดส่งการฝึกสัตว์ราชวังนะคะตามหา เอ็น พี ซี ผู้ดูแลคอกม้าใกล้ๆแล้วคลิกที่พาหนะที่ท่านครอบครองอยู่เมื่อจัดส่งม้าราชวังจะสามารถรับ silver ในมูลค่าที่เหมาะสมและดอกไม้ไร้ความทรงจำที่เป็นวัตถุดิบในการผลิตกระถางธูปด้วยความฝันได้นะคะ ในช่วงเวลาของกิจกรรมตอนนี้นะคะเราจะสามารถรับดอกไม้ไร้ความทรงจำได้สองเท่านะเมื่อจัดส่งม้าราชวังนะคะรุ่นที่หก ยี่สิบอันรุ่นที่เจ็ด สามสิบอันรุ่นที่แปด สี่สิบอันนะและสามารถรับตามรุ่นของม้าที่จัดส่งได้ก็คือกิจกรรมใบจัดส่งการฝึกสัตว์ราชวังนะคะรุ่นที่หกสิบสองอันรุ่นที่เจ็ดสิบสี่อันรุ่นที่แปดสิบหกอันนะ เมื่อจัดส่งม้ามายาให้ราชวังจะไม่สามารถรับดอกไม้ไร้ความทรงจำและกิจกรรมใบจัดส่งการฝึกสัตว์ราชวังได้สามารถแลกเปลี่ยนกิจกรรมใบจัดส่งการฝึกสัตว์ราชวังระดับสีฟ้าที่ผู้ดูแลคอกม้าในแต่ละหมู่บ้านได้ตามเดิมนะคะ จับม้าป่าทุกวันแล้วรับกิจกรรมเหรียญตาเชือกเรืองแสงนะ รับ quest กิจกรรมรายวันข้อมูลพิเศษจากลิอาน่าศิษย์เอกของวาเลนไทน์ลิอาน่าที่อยู่ในแต่ละหมู่บ้านนะคะสามารถ search ชื่อเขานะคะในรูปแว่นขยายได้เลยนะ แล้วก็พิมพ์คำว่าลิอาน่านะคะ เขาก็จะขึ้นมาเลยนะแล้วเราอยู่ใกล้ตรงไหนนะคะก็ไปที่นั่นเลยนะคะ เราสามารถดำเนิน quest กิจกรรมดังกล่าวนะคะได้ตระกูลละหนึ่งครั้งต่อวันนะ เมื่อเราสำเร็จ quest แล้วนะคะเราจะได้กิจกรรมเหรียญตาเชือกเรืองแสงมานะหลังจากนั้นนะคะเราสามารถนำไปแลกเปลี่ยนนะคะกิจกรรมเหรียญตาเชือกเรืองแสงเป็นไอเทมที่ต้องการได้ที่หมู่บ้านเวเลียนะคะกับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าโลเรนโซเมเรนะคะ จำนวนเหรียญตาที่ต้องการหนึ่งอันเงื่อนไขคือแลกเปลี่ยนได้ตลอดนะไอเทมที่สามารถแลกเปลี่ยนได้คือกิจกรรมใบจัดส่งการฝึกสัตว์ราชวังสามอันนะคะเหรียญตาที่ต้องการสามอัน ตระกูลละหนึ่งครั้งนะไอเทมที่แลกเปลี่ยนได้ก็คือล่าโกบีหนึ่งร้อยอัน เหรียญตาที่ต้องการสามอันตระกูลละหนึ่งครั้งนะคะ ไอเทมที่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะก็คือกิจกรรมกล่องเลือกฝึกม้าฝีเท้าจัดของกูล่านะคะเลือกได้หนึ่งอย่างนะระหว่างผลไม้ของเอียนารอสหนึ่งร้อยอัน หอยโข่งลึกลับสีฟ้าหนึ่งร้อยอันหรือหญ้าประกายเพลิงหนึ่งร้อยอันนะคะเหรียญตาห้าอัน ตระกูลละหนึ่งครั้งนะคะไอเทมที่สามารถแลกเปลี่ยนได้ก็จะเป็นกิจกรรม กล่องแผ่นแลกม้ารุ่นที่แปดนะ นักผจญภัยที่สำเร็จ quest ตระกูลกิจกรรมไปแล้วจะไม่สามารถดำเนิน quest นี้เพิ่มเติมได้นะคะสามารถแลกเปลี่ยนกิจกรรมเหรียญตาเชือกเรืองแสงได้แม้สิ้นสุดระยะเวลาของกิจกรรมไปแล้วนะ quest กิจกรรมจะไม่ถูกนับรวมในจำนวนสำเร็จ quest ของบันทึกการเดินทางของลูลูฟี่นะคะซึ่งในเว็บไซต์นะเขาก็จะมีวิธีนะคะจับม้ายังไงหรอหรือฝึกสัตว์ยังไงหรอด้วยนะ ไอเทมนะคะที่เราสามารถแลกเปลี่ยนได้ด้วยกิจกรรมใบจัดส่งการฝึกษาราชวังนะคะเราสามารถแลกเปลี่ยนได้ทาง ยู ไอ รวมทรัพย์สินได้นะคะก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ทางนี้เลยนะคะรวมทรัพย์สินทางนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะเข้าทาง อี เอส ซี แล้วก็ไปที่รางวัลนะคะแล้วก็รวมทรัพย์สินก็ได้เช่นกันนะคะ อันนี้นะใบจัดส่งการฝึกสัตว์ราชวังนะคะ เมื่อเราได้มาแล้วนะคะก็สามารถนำมาแลกนะคะของตามกิจกรรมนี้ได้เลยนะคะ โดยทางหน้าเว็บนะคะเขาก็จะมีการแนะนำนะการจับม้าป่าด้วยก้อนน้ำตาลทรายดิบนะคะเมื่อทำการฝึกม้าป่าหากป้อนก้อนน้ำตาลทรายดิบหนึ่งอันจะทำให้จับได้สำเร็จอย่างแน่นอนการฝึกม้าป่านะคะสิ่งที่ต้องเตรียมเพื่อการจับม้าป่าเลยคือเชือกสำหรับจับสัตว์นะคะซื้อจาก เอ็น พี ซี ผู้ดูแลคอกม้าก้อนน้ำตาลทรายดิบคือหลอมน้ำตาลทรายดิบสิบอันและน้ำเปล่าสำหรับทำอาหารหนึ่งอันซึ่งสามารถซื้อได้จาก เอ็น พี ซี นักทำอาหารนะเมื่อคลิกขวาที่เชือกสำหรับจับสัตว์ที่อยู่ในกระเป๋าให้เข้าใกล้ม้าป่าโดยที่มีเชือกอยู่ในมือแล้วทำการกด Space Bar เพื่อเริ่มมินิเกมนะคะ เมื่อเริ่มมินิเกมพอเกตไปถึงเขตสีฟ้าแล้วก็ให้กด Space Bar เพื่อหยุดหลังจากนั้นการประลองก็จะเริ่มต้นขึ้นนะคะเมื่อม้ายกขาหน้าขึ้นหลังจากที่ท่านเคลื่อนที่ไปด้านหน้าแล้วและพันเชือกจะต้องกด Space Bar อย่างต่อเนื่องและรักษาเกจสีแดงให้เกินครึ่งเอาไว้ให้ได้นะ เมื่อประลองกำลังซ้ำๆแล้วเข้าใกล้ม้าไปเรื่อยๆนะคะเมนูปฏิสัมพันธ์จะปรากฏขึ้นในตอนนี้อย่าเพิ่งขึ้นขี่ม้านะคะแต่ให้เลือกใช้ไอเทมและเอาก้อนน้ำตาลทรายดิบนะคะให้ม้ากินจึงจะสามารถจับม้าได้อย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นทริปนะหรือเคล็ดลับความสำเร็จของมินิเกมฝึกม้าให้เชื่องนะคะคือหนึ่งอย่าโยนเชือกในตอนที่ม้าอยู่บนก้อนหินหรืออยู่บนวัตถุซึ่งไม่ใช่พื้นที่ราบนะคะเนื่องจากมีอัตราความล้มเหลวในการขึ้นขี่ที่สูงเป็นอย่างมาก สอง ในบางครั้งจะมีกรณีที่ม้ายกขาหน้าขึ้น ไม่อยู่ในสถานะที่เข้าไปใกล้ม้า และเมนูปฏิสัมพันธ์ปรากฏขึ้นมาแล้วนะคะ ในตอนนี้ให้เอาชนะการแข่งขันพลังโดยให้กด Space Bar อย่างต่อเนื่องด้วยความใจเย็นนะ สาม ถึงแม้ว่าอัตราความสำเร็จจะเพิ่มขึ้น เมื่อป้อนก้อนน้ำตาลทรายดิบให้ม้าเยอะๆนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างไร้ขีดจำกัด ดังนั้นป้อนให้ม้าสูงสุด สี่ถึงห้า อันโดยประมาณก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะ สี่ ท่านจะสามารถใช้งานม้าป่าที่จับได้อย่างเต็มที่ก็ต่อเมื่อลงทะเบียนในคอกม้าแล้วเท่านั้นนะคะ ดังนั้นให้ตรวจสอบช่องว่างของคอกม้าที่อยู่บริเวณสถานที่จับเสียก่อน แล้วค่อยฝึกม้าให้เชื่อง เนื่องจากม้าจะหายไปหากท่านเชื่อมต่อเกมอีกครั้ง ในสถานะที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนม้านะคะ ห้า ให้เปลี่ยนไปขึ้นขี่ม้าตัวเดิมที่ท่านขี่มาเสียก่อน เนื่องจากการเคลื่อนที่ด้วยม้าที่จับมานั้นจะมีความเชื่องช้า ส่วนม้าที่จับมานั้นจะเดินตามมาเองนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะส่งม้าที่ราชวังนะคะ เราก็ควรจะเวลให้เขาสักประมาณเวลสิบห้าก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยส่งนะ แต่ว่าเท่าที่เรารู้มานะคะ ตอนนี้ก็คือเวลม้าในเกมก็ตอนที่เราจับนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสที่ได้ม้านะคะ ในเลเวลที่ถึงเลเวลสิบห้าหรือยี่สิบได้เลยนะคะ ในตอนนี้นะ เมื่อจับมาเสร็จก็ไม่ต้องฝึกแล้วนะคะ ก็สามารถส่งราชวังแล้วก็รับของได้เลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่กำลังจะหมดระยะเวลาลงแล้วนะคะ ทุกคนก็สามารถไปเช็คนะคะ ตามที่เราบอกได้เลยนะ แล้วก็ลิงก์ของกิจกรรมนะคะ หรือลิงก์ของคลิปนะคะ ที่เราเคยทำไว้แล้ว แล้วก็จะแปะไว้ในช่องเพิ่มเติมให้นะคะ หรือว่าอาจจะใส่ไว้ในรูปตัว ไอ ด้านบนนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ เพื่อความละเอียดครบถ้วนนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้เราไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย